อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะหรีดยังอยู่ที่ตึก Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำใหญ่โตเหลือเกินนี่คือโซน food lounge หรูหรามากแอร์เย็นฉ่ำสบายๆมีทั้ง retail และ wholesale กินเสร็จช้อปปิ้งอาหารกลับบ้านด้วยมีสินค้าให้เลือกมากมายวันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่ข้าวมันไก่สิงคโปร์ลิมฟั่นเรามาคุยกับคุณพลว่าไอ้ข้าวมันไก่สิงคโปร์ของลิมฟั่นเนี่ย มันเป็นยังไง
ไก่ของเราจะเนื้อนุ่มฉ่ำอร่อยครับ
ถ้าเป็นไก่เบญจาไก่กินธัญพืชมันจะนุ่มชุ่ม
ข้าวเราก็จะเหลืองด้วยการผัดเครื่องเทศครับ
ค่ะทั้งไก่ซีอิ๊วทั้งไก่ขาวต้องราดน้ำพิเศษของลิมฟันน้ำจิ้มเรามีทั้งหมด
3 สูตรครับ
3 สูตรด้วยกันสูตรไทยสูตรสิงคโปร์
ครับ ใช่ครับ แล้วก็
และก็เป็นสูตรขิงที่ทำให้แบบระบายขึ้นลิมฟันอร่อยและ สวรรค์ของนักชิมก็ต้องชวนมาที่ร้านชื่อว่ามีน้ำยาเรามาคุยกับน้องต่อด้วยกันนะคะว่ามีน้ำยาเลิศยังไง
ที่ร้านนะครับเราจะมีสูตรเครื่องแกงรสเด็ดเลยครับผมที่
ค่ะ
Phenix นะครับเราจะมีขนมจีนเขียวหวานนะครับเป็นเขียวหวานเนื้อเขียวหวานปลากาย
ที่สำคัญที่สุดแนะนำวัยรุ่นอาจจะไม่รู้จักเลยว่าขนมจีนซาวน้ำเป็นอย่างไรอยากเชิญชวนนะคะมีน้ำยาอร่อย เลิศ ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเรือหรีดแนะนำเลยว่าต้องร้านต่อชามเพราะมันกินชามเดียวไม่พอสมญานามอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
เล่าสิ
ทุกๆคนเนี่ยพอทานแล้วเนี่ยจะต้องเพิ่มเป็น2เป็น3ค่ะ น้ำซุปเราจะอร่อยมาก
ใช่
เป็นน้ำซุปสูตรพิเศษจะมีเครื่องยาจีนนะคะมากกว่า 20 ชนิดค่ะ โดยเฉพาะเส้นนะคะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ เรามีเส้นอุด้งแล้วก็มีเส้นหนึบเพิ่มมาด้วยค่ะ
นี่ ไปอร่อยที่บ้านก็ได้ตัดซองเทลงไปจะอร่อยเลิศต่อชามค่ะ
อร่อยค่ะ
ไส้กรอกแม่ไก่เอาใจวัยรุ่นวันนี้ลูกแม่ไก่มาเองไส้กรอกอีสานของเราเป็นยังไงจ๊ะ
ตัวที่ว่าขายดีเลยนะคะ เป็นตัวที่แบบ the best เลยก็คือจะเป็นไส้กรอกสูตรเปรี้ยวค่ะ แล้วก็เราจะมีไส้กรอกฟิวชั่น ก็จะมีหม่าล่าคั่วกลิ้ง
ค่ะ
ต้มยำกุ้งค่ะ
ว้าว
แล้วก็ผัดกะเพราเป็นรสชาติแบบแซ่บมาก
แล้วถ้าซื้อกลับไปบ้าน
ตัวนี้จะเป็นสินค้า frozen นะคะ เก็บได้ 1-2 เดือน จะทำได้ทั้งทอดและย่าง แล้วก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ
ค่ะ มีทั้งต้นตำรับและไส้กรอกฟิวชั่นอร่อยและ ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มมิสเตอร์คาฟเป็นกาแฟพรีเมียมฟังจากเขาเลยค่ะ
ครับ ก็คือ Mr. Craft ของเรานะครับ คัดสรรและก็คั่วด้วยโปรไฟล์พิเศษ เพื่อดึงเอกลักษณ์ character ของกาแฟออกมาดีที่สุด กาแฟ Mr. Craft ของเราเริ่มต้นที่ 35 บาท
กาแฟของเขามี crème brûlée ใส่ลงไปในนั้น
เป็นเอกลักษณ์กาแฟเราที่เป็น macchiato อยู่แล้ว แล้วก็เติมตัว crème brûlée ที่ว่าตัวไซรัปออกไป
ค่ะ
มันจะได้ความหอมหวานแล้วก็กลิ่นเหมือน
กลิ่นน้ำตาล
ใช่น้ำตาลไม่ไหม้นิดๆนิดๆนะครับ
ไม่ไหม้นิดๆอันเนี้ยใช่เลยอเมริกาโน่มะปี๊ดเป็นไง
คอกาแฟ ใช่ครับ เป็นมะพริกสดนะครับ จากแหล่งคือจันทบุรี
ต้องลองมาชิมเห็นไหมมิสเตอร์คาร์บอร่อยเลิศ
ใช่ เลิศครับ
ครั
แรงอร่อยเลิศกับ AIS
Phenix ประตูน้ำอร่อยฟินบินได้ ศูนย์รวมความอร่อยของอาหารทั้งหมดอยู่ที่นี่ เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนน เพื่อแลกรับส่วนลด 40 บาทในการใช้จ่ายกับร้านอาหาร Food Lounge ที่ตึก Phenix ค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ